สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะและสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษค่ะยกระดับด้านการท่องเที่ยวกีฬาและนันทนาการจังหวัดรองรับเมืองกีฬาสปอร์ตซิตี้ค่ะ เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาค่ะ ณ ห้องประชุมโรงแรมพรหมพิมาน อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพด้านการท่องเที่ยว กีฬาและนันทนาการจังหวัดศรีสะเกษกิจกรรมการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายกีฬาและนันทนาการเพื่อรองรับเมืองกีฬาสปอร์ตซิตี้โดยมีนางสาววรรณาบุตรดีสิงห์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์พร้อมด้วยนายชนินคุ้มใหญ่โตผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการคณะวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษร่วมพิธีเปิดและร่วมเป็นเกียรตินางสาววรรณาบุตรดีสิงห์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าตามที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมศักยภาพด้านการพัฒนาการท่องเที่ยวกีฬาและนันทนาการจังหวัดศรีสะเกษทั้งนี้เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยวกีฬาและนันทนาการให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันสอดคล้องกับมาตรฐานสากลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานด้านการท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆและสามารถนำมาประยุกต์ใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้จริงเพื่อพัฒนากลไกความร่วมมือและเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวกีฬาและนันทนาการในทุกระดับเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและกีฬาขั้นพื้นฐานให้กลายเป็นวิถีชีวิตและส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการออกกำลังกายและเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวกีฬาและนันทนาการของจังหวัดศรีสะเกษโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด กรกฎาคม ซึ่งมีกิจกรรมประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำแผนยุทธศาสตร์และกลยุทธ์เพื่อส่งเสริมศักยภาพเครือข่ายกีฬาและนันทนาการเมืองกีฬาสปอร์ตซิตี้ การนำเสนอแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัด จากการระดมความคิดของผู้เข้ารับการอบรม การบรรยายให้ความรู้และฝึกปฏิบัติกีฬาวูดบอล ทั้งในเรื่องของประวัติความเป็นมาสนามและอุปกรณ์การเล่น วิธีการเล่น เทคนิคการเล่น กติกาสากลการแข่งขันเป็นต้น โดยมีกลุ่มเป้าหมายของกิจกรรมในครั้งนี้ได้แก่ เครือข่ายด้านการกีฬาและนันทนาการ อาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ คนค่ะ